จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อว่านฮานอยเขาเขาจักน้อย
ที่น้อยบนรางสองน้อย
สี่น้อยบนล่างสองน้อย แต่ว่าลาวพัฒนาเขาสี่หนึ่งหนึ่งสี่ เขาโอ้เลขวิน เลขวินเขาทั้งสามตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ห้าสี่หนึ่ง อยู่ในชุดตัดหลุดแม่นบ่พ่อ
ครับ
ชุดตัดหลุดก็ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะให้พ่อพรหมพิจารณาสูตรอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวจังตามกันต่อเนาะค่ะเนาะตอนนี้ไปฮานอยซะก่อน ตอนนี้ไปฮานอยซะก่อนตอนนี้เวลา เอ่อตีห้า สามสิบกว่านาทีแล้วนะคะเลขลักตัวใดพ่อจ๋า
เออแล้ว หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอ้เลขหลักน้อยสิ
น้อยน้อยพอ
ฟังกันฟังกัน
น้อยน้อยนะคะน้อย
สามสี่ห้าหกเจ็ด
เดี๋ยวนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดบ่
ครับ
เดี๋ยวหนูลบก่อน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวประกบ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง จับคู่บนล่างสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สี่แปด สี่เก้าสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกแปด หกเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เลขวิน
วันหนึ่ง วันนี้วันหนึ่งของ
วันพฤหัสพ่อ
แปดสองห้าหกสาม
แปดสองห้าหกสาม ระวังแปดกับสอง เราขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นหวยทุกอย่างเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อคืนนี้ เลขหลายเลขเลขเล่าเลขยังออกอยู่นี่เบิด นะคะเล่า วี ไอ พี เล่าอหย่างเนี่ย เล่ากาชมกาชาดก็อยู่ในนี่นะคะ เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะปีใหม่เอาปีใหม่ยังไม่เขียนพศเก่าอยู่ วันพฤหัสบดีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ เป็นมือเรียมือแรกของวันที่ มือแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่พ่อพร้อมนะพ่อเนาะ
ครับ
ปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นสูตรก็เข้าดี เจอแต่สิ่งดีๆเด้อพ่อเด้อสุขภาพดีพร้อม นะคะเดี๋ยวตอนท้ายจังสิพ่ออวยพรปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเฮา เอ่อเลข ฮานอยนะคะเลขหลักสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวประกบแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง จับคู่บนล่างสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสามสอง สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ เอ่อเลขวิน แปดสองห้าหกสามตัวระวังคือแปดกับสอง อันนี้เป็นชุดขอบจักรวาล เป็นชุดประจำวันสำหรับท่านผู้ชมที่จะนำไปใส่ ไปพิจารณาตั้งแต่ตีห้าครึ่งจนฮอดหกทุ่ม ของ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเมืองจัดเมืองว่า ปีหกเก้ากับปีหกแปด สิไปดีคือกันบ่นะคะ สิเดินดีคือกันบ่เนาะค่ะเนาะ เอาท้ายคลิปให้พ่อ พบปะสวัสดีปีใหม่พี่น้องท่านผู้ชมก่อน
ครับ สวัสดีปีใหม่ เอฟซีทุกคน ให้ปี ปีใหม่เราให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้เงินได้ทอง เงินไหลน่องทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าของเต็มหมดละ ความเจ็บใหญ่ได้ความไข่ใหญ่มีใหญ่มีแต่ความดีๆ ให้ลำลำรวยๆทุกคู่ทุกคน
สาธุ
ถูกหวยรวยเงิน ให้ นึกอันใดขอให้ได้อันนั้น คือให้ท่องขอให้ได้ท่องเงินขอให้เงินขอให้ได้เงินเต็ม กระเป๋านั่นละ
สาธุ
นี่ก็ได้ ทุกคู่ทุกคนนั่นละ ครับมันก็ น้อยก็เขาดีสูงเหมือนละวะ มื้อนี้ก็เขา สามน้อยสี่น้อยบนรางสองน้อยอยู่ แต่ว่าเล่ากับเขาอยู่ในชุดเต็มเวลาชุดตัดมันบ่เขา มันก็เขาก็เราก็ตามเคยนั่นละ สามหนึ่งแทนที่สี่หนึ่งไปไล่คนกับชิดสี่เจ็ดไปไล่ตัวคนน่ะ
<laughs>
มันมันหอดอยู่หรอกสูตรมันหอดอยู่แต่ว่าคนขามไปเลยนะ
อืมก็ของแม่นเนาะ
พี่สองหนึ่งสามหนึ่งกับสี่หนึ่งมีไล่อากอากลากอยู่ คนก็สี่เจ็ดไปเลยทั่วบ้านเนี่ย
โอ้
ก็เลยพลาดไปเลยทั่วบ้านเนี่ย คือน้ำลำน้ำลำมันนอกกูขามไปก็จะออกซะนอกว่าออกอยู่ดี
อืม
เป็นอย่างนั้นนะสูตรว่าหลุดกับคนหลุด ครับมันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็ มันสิหลุดวางเลยมันก็หลุดคนก็ จำใจขามไปคือเข้านั่นแหละ
จ้าพ่อ
วันนาแก้ไม่ คือเข้านั่นแหละ ขอให้ ทุกคนให้ถือคนลางคนลางคือเข้าน่ะน้อยก็ได้เล่าก็ได้ ทุกคนทุกคนนั่นละ ครับขั้นแนะนำก็ทำนั่นละ
จ้าพ่ออ้าวขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ตลอดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้หกสิบเก้าก็ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆกว่าเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาปีใหม่พาลูกพาหลานโชคดีวันที่ เอาแต่มื้อวันที่หนึ่งพี้ละไปวันที่สองนี่แฮ่งคักขึ้นกว่าเก่าเพราะวันที่สองนี่เทิงไทยเทิงลาวเด้พ่อ เอาคักๆเดี๋ยวหนูจั่งสิโทรหาใหม่ลาวพัฒนา เอา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขาขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ